สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท99นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวค่ะ ในการทำนายดวงไพ่ oracle และดวงดาว ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ฝากสวัสดีนะคะ ปี 2566 นะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นปีที่รวยเฮงเงินไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้า ทารอท99นะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักทางช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายนะคะ ภาพรวมของชาวราศีมังกรนะคะในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวถือว่าเดินแข็งแรงแล้วนะคะ หลังจากนี้ที่เดินพักองศา คุณก็จะเริ่มกลับมามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ความอึดทรหดอดทนก็จะกลับมามีมากขึ้นนะคะ อารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆน้อยๆก็จะมีน้อยลงไปด้วยนะคะ และ ดาวพฤหัสดาวในเรื่องของสหัชชะ สังคมเพื่อนฝูงก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่เดินพักองศาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคม ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ปัญหาเรื่องของเพื่อนนะคะ ความอึดอัดใจนะคะ แต่ชาวมังกรเองเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมที่คุณคบหา เช่น บางคนอาจจะต้องเลิกสนิทกับเพื่อนบางกลุ่มไป หรือมีการไปเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเข้าสังคม บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการเบื่อสังคมแล้วก็ไม่มีเพื่อนไปเลยก็ได้นะคะ ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะอยู่คนเดียวเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วมันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ และดาวการเงินคือดาวราหู อยู่ในเรือนพันธุนะคะ ตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่ในช่วง1 ธันวาเนี่ยดาวมฤตยูมันย้ายมาร่วมกับดาวการเงินนะคะ มันหน่วงเหนี่ยวให้การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ อาจจะได้มาแบบล่าช้าสักนิดนึงนะคะ มันอาจจะได้มาแบบแปลกๆนะคะ สิ่งที่คิดว่าจะได้ไม่ได้ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะแล้วก็แน่นอนนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องของรถยานพาหนะ เกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายที่อยู่อาศัยกันอีกแล้วนะคะ เพราะดาวอังคารก็ทำมุมเล็งนะคะ กับดาวเสาร์ด้วยนะคะ ชาวมังกรสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือเรื่องของอุบัติเหตุเลยนะคะ แก้เคล็ดเลย ซ่อมบ้านซ่อมรถ รีโนเวทเคหสถาน อาจจะเป็นหน้าร้านของคุณก็ได้นะคะ ที่อยู่อาศัยหรือเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์นะคะ และก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากเรื่องของการเฉี่ยวชนในเรื่องของการขับรถยวดยานพาหนะสักนิดนึงนะคะ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชน แล้วก็เกิดจากความประมาทได้นะคะ รวมถึงชาวมังกรเองต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ เพราะดาวอังคารที่เล็งกับดาวเสาร์บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสุขภาพของบุตรบริวารนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมีเกณฑ์การผ่าตัด ลูกหลานเจ็บป่วยนะคะ หรือสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ มันจะมีในเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัดเจ็บป่วย แต่ว่าเล็กน้อยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะคะ ก็อาจจะไปแก้เคล็ดด้วยการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ตามที่แม่หมอแนะนำนะคะ แล้วก็ในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภายในด้วยนะคะ ปุตตามันอาจจะแปลว่าเรื่องของฝีไฝตุ่มติ่งนะคะซีสหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบภายในนะคะของผู้หญิงนะคะ มดลูกประจำเดือนเต้านม อาจจะต้องมีการตรวจเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ และดาวพุธนะคะ เจ้าเรือนอริสุภะเข้าสู่เรือนวินาศก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความคำพูดพาซวย ยิ่งพูดเยอะยิ่งเกิดความเสียหายนะคะ ระวังเรื่องของหนี้บัตรเครดิต เอกสารย้อนหลังการถูกทวงถามหนี้สินต่างๆด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ หรือการจะตกลงนัดหมายเซ็นเอกสารอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ ในช่วงเดือนธันวาอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าทำเนี่ยอาจจะต้อง เลี่ยงไปก่อนหน้าเดือนธันวาหรือเป็นช่วงเดือนประมาณมกราคมไปแล้วจะมีความสำเร็จหรือมีความราบรื่นเกิดขึ้นมากกว่านะคะ ระวังคำพูดด้วยนะคะคำพูดจะดึงดูดอริศัตรูเข้ามานะคะ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะคะ บางทีการเงียบๆไปเนี่ยมันอาจจะดีกับคุณมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายราศีในวันที่ 9 ธันวาคม เข้าสู่เรือนวินาศนะคะ การงานเนี่ยหลังจากวันที่ 9 เนี่ยแม่หมอมองว่าดีขึ้นนะคะ แม้งานจะตกวินาศมันแปลว่างานลับๆ งานที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยธุรกิจออนไลน์ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะทำงานอะไรที่ไม่ต้องเปิดเผยมาก หรือเป็นลักษณะของงานที่ไม่ใช่งานประจำบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานแล้วไปได้งานใหม่ ที่อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์หรืองานอิสระนะคะ แต่ในช่วงก่อนหน้าวันที่ 1-8 นะคะ ดาวการงานยังอยู่ในเรือนลาภะแต่ได้ตำแหน่งประนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการงานที่อาจจะไม่ได้มีความมั่นคงมากนักนะคะ เป็นงานจ็อบ เป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ หรือเป็นงานที่รายได้มันอาจจะเข้ามาไม่ได้เสถียรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ชาวมังกรเองสิ่งที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของบริวารนะคะ ใครที่ทำงานมีลูกน้องคนใต้ปกครอง อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบริวารลาออกนะคะ หรือบริวารไม่ซื่อสัตย์เป็นช่วงจังหวะที่ดาวบริวารเดินถอยหลังนะคะ ตลอดทั้งเดือนก็อาจจะไม่เหมาะกับการรับใครเข้าทำงานนะคะ และดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะนะคะ อยู่ในเรือนลาภะคุณเองก็จะมีโชคลาภจากเรื่องของความเสียหายเข้ามานะคะ ในช่วง 1-15 ธันวา อาจจะเป็นโชคลาภแบบเงินประกันเงินตกเบิก เงินคงค้างต่างๆ ที่เคยจะได้รับเงินจากต่างประเทศ หรือเงินที่ได้มาจากเรื่องของเกณฑ์การแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะในวันที่ 17 ธันวาคมดาวอาทิตย์นะคะ เจ้าเรือนมรณะ ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ร่วมกับดาวพุธก็ต้องระวังเรื่องของคดีความเอกสารสัญญาต่างๆนะคะหนี้บัตรเครดิตค่าปรับใบสั่งต่างๆ หรือบางคนอาจจะโดนในเรื่องของเกณฑ์ภาษีย้อนหลังนะคะ ปัญหาเรื่องของกฎหมายคดีความต่างๆ ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ก็ต้องให้เครดิตชาวราศีมังกรเพราะดาวเสาร์เดินดีนะคะ ดาวประจำตัวมีความแข็งแรง แล้วก็ดาวการเงิน ถึงแม้จะมีการแกว่งตัวไปบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แต่รับรองได้ว่าก็ยังมีโชคมีลาภหรือมีในเรื่องของช่องทางในเรื่องของการหาเงินเข้ามาเพียงแต่มันอาจจะล่าช้านะคะ บางคนที่อยากจะขายที่ดินอสังหานะคะ ก็มีข่าวดีในช่วงกลางเดือนขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ 15 ธันวาคมขึ้นไป แต่คุณอาจจะต้องค้าขายกับคนต่างบ้านต่างเมือง ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดสักนิดนึงนะคะ และก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร อาจจะต้องซื้อหวยนะคะ จากแหล่งที่มันอาจจะไกลบ้านสักนิดนึง เช่น คุณอาจจะเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่อาจจะต้องมาซื้อที่เชียงรายอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องซื้อต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเข้ามา จากเรื่องของเลขทะเบียนบ้าน หรือเลขทะเบียนรถนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ ดวงสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายแบบไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ชาวราศีมังกรให้ไปไหว้พญานาคสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยทับลัคนานะคะ ไปไหว้พญานาคก็จะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้โอ้โหเฮงนะคะ การงานนั้นจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นเซ็นสัญญาใหม่ ใครว่างงาน ใครตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เรียกสัมภาษณ์หรือรับงานนะคะ ใครที่ทำงานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านโปรนะคะ การงานถือว่าคล่องตัว แต่ว่าการงานนั้นจะเป็นลักษณะของการที่คุณต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องงานไปพร้อมๆกันด้วย อาจจะต้องพัฒนา skill หรือศักยภาพอะไรบางอย่าง เช่นบางคนอาจจะทำในเรื่องของสื่อออนไลน์ ก็อาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติม ศึกษาเพิ่มเติม มันจะเป็นในลักษณะของงานที่จะต้องใช้เทคนิคเฉพาะทางหรือความรู้ความสามารถที่คุณเองอาจจะต้องอาศัยการเรียนรู้เพิ่มหรือการฝึกฝนนั่นเองนะคะ แต่การงานนั้นจะเกิดความสำเร็จในภายภาคหน้านะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้ แต่อาจจะเป็นระยะเวลาอีก 2-3 เดือนข้างหน้า อีกปีหนึ่งข้างหน้านะคะ การงานนั้นจะสร้างความมั่นคงให้คุณนะคะ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่การงานนั้นอาจจะต้องทำในลักษณะของงานที่เสียหาย งานที่มันเกิดจากการที่เราไปรับช่วงต่อมาจากคนอื่นเขานะคะ หรืองานในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาหรือเทคนิคเฉพาะตัวที่คุณมีอยู่นะคะ มันจะเกิดในเรื่องของความสำเร็จ หรือเกิดในเรื่องของอะไรที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีธนูมังกรมีโชคเรื่องงาน แต่คุณเองอาจจะต้องทำแบบเงียบๆ ไม่ต้องโฉงฉาง ไม่ต้องเปิดเผยมากนะคะ หรือบางทีมันจะเป็นลักษณะงานที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามจารีตประเพณีมากนักอะไรอย่างนี้นะ ธุรกิจสีเทาๆ งานใต้โต๊ะ งานที่มีในเรื่องของการติดสินบนนะคะ จะถือว่าถูกโฉลกกับคุณ และการเงินนะคะสำหรับชาวราศีมังกร การเงินของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีมรสุมมากๆเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูมันถอยมาทับในเรือนการเงินนะคะ การเงินนั้นอาจจะมีเหตุอุบัติเหตุอะไรบางอย่างให้ต้องใช้จ่ายแบบที่คุณไม่ทันระมัดระวังตัวนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรเองเป็นประเภทชอบทุ่มนะคะ ใช้จ่ายเต็มที่ถึงแม้ว่าคุณจะระมัดระวังแล้วนะคะ แต่บางอย่างมันก็ต้องเสี่ยงต้องลองนะคะ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินไปกับเหตุอุบัติเหตุอะไรต่างๆ เช่น บางทีพายุอาจจะพัดน้ำท่วมแล้วก็เกิดในเรื่องของความเสียหายน้ำท่วมบ้านอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีอุบัติเหตุในเรื่องของการที่จะต้องใช้จ่ายเงิน หรือบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องประกันอาจจะไม่จ่ายนะคะ ไม่ cover ไม่ครอบคลุมคุณอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะแก้เคล็ดดวงด้วยการไปทำประกันสุขภาพไว้ก็ได้นะคะ ประกันสุขภาพหรืออาจจะทำในเรื่องของประกันอุบัติเหตุเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าชาวราศีมังกรเองเนี่ยมันมีดวงที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของอุบัติเหตุ หรือปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็พยายามระมัดระวังตัวแล้วก็ save ในเรื่องของการเงินสักนิดนึงนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรยังมีมรสุมแล้วก็อุปสรรคในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อาจจะต้องประหยัดแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ไม่จำเป็น แล้วก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องของการมีแผนสำรองนะคะ เพราะคุณเองอาจจะต้องนำเงินออกมาใช้ในเหตุอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินบ่อยๆนะคะ ความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกรที่โสดนะคะ ช่วงจังหวะที่ดีในเดือนนี้นะคะสำหรับการเปิดรับใครเข้ามาเนี่ยจะเป็นช่วงในวันที่ 11 ถึง 13 ธันวานะคะ 16 ถึง 18 ธันวาและอีกช่วงหนึ่งคือ 25 ถึง 28 ธันวานะคะ เป็นช่วงที่คนโสดเนี่ยเหมาะกับการเปิดรับใครเข้ามานะคะ แต่ความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการมีคนเข้ามาหยอดหยอดคุยคุยหรือคุณอาจจะเจอคนที่สถานภาพทางสังคมอาจจะเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ หรือเขาอาจจะไม่ได้สามารถเข้ามาเติมเต็ม เข้ามา support หรือเข้ามาดึงให้ชีวิตมาฉุดดึงให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบอาจจะเป็นคนเก่ากลับมา คนที่เคยคุยนะคะ สมัยเด็ก คนที่เคยคุยแล้วหายไปกลับเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีเข้ามาพร้อมๆกันด้วยนะคะ โอ้โห เข้ามาต่อขบวนกัน 3 4 5 คน แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่บทจะคุยก็คุยเยอะ บทจะหายก็หายไปนะคะ เป็นลักษณะของคนไกล คนที่มีพันธะ หรือความสัมพันธ์ในระยะยาวมันอาจจะไปต่อค่อนข้างยากสักนิดนึงนะคะ อาจจะดีในระยะสั้นๆ แต่สำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นสายฝอนะคะ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็อาจจะมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ หรือพบรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยเปิดตัวมากนักนะคะ และชาวราศีมังกรนะคะที่มีแฟนอยู่นะคะ ในเดือนนี้ก็ยังมีความอึดอัดใจอยู่นะคะ มันเป็นความทุกข์ระทมในจิตใจหรือแฟนคุณอาจจะสุขภาพจิตไม่ค่อยดี มีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินหรือเรื่องของการงานนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับมันมีช่องว่างบางอย่างในชีวิตคุณกับคนรักนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของนิสัย สถานภาพทางสังคม ความที่เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ แล้วก็คุณอาจจะเด็กกว่าเขามากๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ยังเหมือนมีเรื่องที่ ทิ่มแทงจิตใจของคุณและเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นภาวะของความรักที่อาจจะไม่ได้หวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันจะดีนะถ้าคุณสามารถที่จะทำอะไรกับเขาในลักษณะของการแบบเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ ชวนกันทำงานลงทุน หรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ความรักของคุณน่ะ มันประคับประคองไปได้ มันไม่ใช่ความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันหวือหวา แต่มันอาจจะเป็น step ในเรื่องของการต้องมองหาในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกัน หรือสร้างความมั่นคงร่วมกันมากกว่านะคะ คนรักของคุณเขามองในมุมมองแบบนั้นนะคะ ส่วนความรักที่คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะผิดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณเองหรือคนรักเองอาจจะต้องเลือกเก็บไว้ไม่พูดออกมานะคะ และก็ระวังเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาบงการในชีวิตรักของคุณมากเกินไป หรือมันเป็นภาระที่มีในเรื่องของสถานภาพทางสังคม อาจจะอยู่กันเพราะเรื่องของหน้าที่ตำแหน่ง ไม่อยากให้คนอื่นมองไม่ดี มีภาระหนี้สินที่เข้ามานะคะ มันเลยทำให้ความรักอาจจะจืดจาง แล้วมันมีเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ เข้ามาแทนที่ แต่ในเดือนนี้คุณและคนรักค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลย ฉะนั้นแล้วอาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของรักที่ไม่เปิดเผยหรือรักซ่อนเร้นด้วยนะคะ และสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายนะคะ ระวังในเรื่องของงานขาวดำหรือเกณฑ์การสูญเสียด้วยนะคะ และสุขภาพของผู้ใหญ่ผู้ชายในบ้านนะคะ รวมถึงนะคะ สุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ พยายามงดอะไรพวกของหวานลงสักนิดนึงนะคะ พวกของหวานน้ำตาล ชานมไข่มุกอะไรหวานๆนะคะ ลดลงสักนิดนึง หรือบางคนอาจจะมีภาวะน้ำตาลต่ำน้ำตาลตกนะคะ อาจจะต้องพยายามเมเนจจัดการในเรื่องของการกินอาหารให้ครบ5หมู่สักนิดนึงนะคะ และสุขภาพนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิต หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซับจางด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโรคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันมีภาวะความเครียดที่เกิดจากเรื่องของการต้องใช้จ่ายภาระหนี้สินค่อนข้างเยอะก็อาจจะทำให้คุณมีสภาวะของความจิตตกได้นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องแก้เคล็ดด้วยการนำเงินไปบริจาคโลงศพก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพได้นั่นเองนะคะ และโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากเรื่องของการแก้ไขปัญหามันสมองสองมือของคุณนะคะ และโชคลาภที่มาจากเรื่องของการสำเร็จการศึกษาการเรียนรู้นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะโชคลาภที่มาจากการได้ทำกิจกรรม activity อะไรต่างๆ ที่มันผ่อนคลาย บางคนอาจจะเจองานอดิเรกบางอย่างนะคะ หรือเจอธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ และมันเป็นโชคที่มาจากความสำเร็จ หรือโชคลาภที่มาจากการศึกษานะคะ แล้วก็มาจากตัวคุณเองในการจัดการแก้ไขปัญหา หรือการเจอทางออกบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ